การที่เข้าไปเล่นกับลูกไม่ใช่การเข้าไปสั่งลูกนะคะ ครูพูดหลายๆ ครั้งเลยไม่ใช่สั่ง แต่เราจะเล่นให้มันมีความเป็น ให้มันเป็นความเนียนในการเล่นนะคะ เหมือนเราจะถามลูกว่าเอาสีอะไรเอาชิ้นไหน เราจะถามทุกๆ ครั้งที่เราคุยกับลูกไม่ได้นะคะ อย่างลูกเล่นกำลังเล่นอยู่เนาะกำลังเล่นตัวต่ออยู่นะคะเขากำลังต่อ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  แต่เราอยากเล่นกับลูกนะคะ เราอยากถามลูกว่าเอาชิ้นไหนเอาสีไหนนะคะ เราก็อาจจะเชื่อมโยงในสิ่งที่น้องกำลังทำอยู่ก่อนใช่ไหมคะ โอ้โห ต่ออะไรอ่ะ สวยจังเลย ว้าว แม่มีสีเหลืองกับสีส้มนะ ลูกจะเอาสีอะไร แบบนี้จะดูดีกว่านะคะ ไม่ใช่ว่าพอไปถึงปุ๊บ นี่แม่มีสีอะไรเนี่ยดูซินี่สีอะไร นี่สีอะไร ตอบแม่ซินี่สีอะไร นี่สีอะไร อันนี้มันเหมือนการไปรบกวนไปบังคับน้องเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกระตุ้นการพูด เราควรเนียนไปกับวิธี เราควรเนียนไปกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ สอดคล้องการเล่นให้มีความต่อเนื่องนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.